หลังจากที่เคนชิโร่กับยูเลียแต่งงานทั้งสองก็มีลูกด้วยกัน และนี่จะเป็นการเล่าตำนานเคนชิโร่เรื่องราวที่เคนชิโร่ได้พบเจอมา โลกที่พังพินาศจากนิวเคลียร์เหลือเพียงซากตึกกับสังคมที่ย่ำแย่ทุกๆคนดิ้นรนเอาชีวิตรอด โลกที่ปกคลุมไปด้วยความหวาดกลัว สวัสดีทุกคนนี่นะครับ อยู่กับผมTW และวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องฤทธิ์หมัดดาวเหนือตำนานเคนชิโร่ถ้าพร้อมจะฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในค่ำคืนที่เงียบงันฝูงหมาป่าจำนวน10ตัวเข้าโจมตีเคนชิโร่ในสภาพที่ใกล้ตาย เคนชิโร่ใช้แรงทั้งหมดที่มีลุกขึ้นมาฆ่าหมาป่าก่อนจะล้มลงไปอีกครั้ง รุ่งเช้ามีครอบครัวหนึ่งผ่านทางมาพบกับเคนชิโร่ครอบครัวนี้เกือบจะทิ้งเคนไปแล้วเพราะนึกว่าเคนตาย โชคยังเข้าข้างที่ลูกสาวคนเล็กเห็นเคนขยับตัว นั่นทำให้ทุกคนมาแบกเคนชิโร่ไปเพื่อช่วยเหลือ แต่โชคไม่ได้เข้าข้างพวกเขาตลอดไปหรอก กลุ่มค้าทาสจับตัวแม่เป็นตัวประกัน และทั้งครอบครัวก็ตกไปเป็นทาสเรียบร้อย ลูกชายคนโตบอกให้เอาเคนชิโร่ไปด้วย เพราะเขายังไม่ตาย ลูกชายบอกว่าเคนชิโร่สามารถฆ่าหมาป่า10ตัวได้ นั่นทำให้พ่อค้าทาสคุรุมะเกิดสนใจขึ้นมา ทุกคนถูกจับส่งไปที่เมืองเกตโซนซิตี้ เมืองที่ขึ้นชื่อว่าโอเอซิส แล้วก็เป็นเมืองค้าทาสด้วย ครอบครัวและเคนโดนเอาตัวไปขังไว้ในกรงที่มีตาแก่พิการอยู่ ทุกคนต้องรอลูกค้าที่นี่ หน้าร้านมีการโปรโมตตัวเคนที่สามารถฆ่าหมาป่าได้ทำให้คนสนใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะเริ่มขาย โชกุนชิซุกะเรียกตัวคุรุมะไปเข้าพบ ก่อนที่โลกจะล่มสลาย โชกุนเป็นเพียงแค่หัวหน้าแผนกไอทีซึ่งเป็นลูกน้องของคุรุมะ แต่หลังจากที่โลกล่มสลายไป หัวหน้าแผนกใส่รหัสเครื่องกรองน้ำขนาดใหญ่ไว้ น้ำสะอาดมีความสำคัญกับโลกที่ล่มสลายมาก นั่นทำให้เขามีอำนาจเหนือกว่าใครในเมืองนี้ คุรุมะเดินไปเข้าพบโชกุน ดูยังไงก็คือกบในร่างคนชัดๆ โชกุนถามถึงเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งสองคุยกันอยู่สักพัก จนกระทั่งคุรุมะหลุดปากเรียกว่า หัวหน้าแผนก โชกุนไม่สบอารมณ์เอาขวดเขวี้ยงใส่ทันที คุรุมะรอดออกมาได้ แม้ไม่ชอบใจนัก พอเดินกลับมาที่ร้านก็เจอลูกค้ารอจำนวนมาก เขารีบวิ่งเข้าไปเสนอทันที แต่ลูกค้าก็ต้องหายหมด เพราะสภาพเคนชิโร่ใกล้ตายแล้ว ซื้อไปก็คงใช้งานไม่ได้ เคนชิโร่ที่นอนหมดสติก็ฝันถึงเหตุการณ์ที่ยูเลียถูกชินแย่งตัวไป เคนชิโร่สะดุ้งตื่นขึ้นมา เจอกับอาโม ลูกสาวคนเล็ก เคนชิโร่ขอบคุณครอบครัวนี้ที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่ไม่ทันไร เคนก็ล้มลงไปอีกครั้งด้วยความเจ็บปวด ตาแก่ที่ได้ยินชื่อเคนชิโร่ก็ทำหน้าแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เช้าวันรุ่งขึ้นลูกน้องของคุรุมะก็เรียกขายเคนชิโร่แต่ก็โดนกีเนียเจ้าของร้านข้างๆสกัดลูกค้าไว้นั่นทำให้คุรุมะไม่พอใจเป็นอย่างมากกีเนียบอกว่าที่ร้านเขามีคนเก่งๆเหมือนกันสองพ่อค้าเลยตัดสินใจดวลกันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงตัดไปวันตัดสินผู้คนมากันเต็มโคลอสเซียมโชกุนหน้ากบเองก็มาด้วยการดวลครั้งนี้ผู้คนเยอะไปหมดนี่เป็นโอกาสดีที่โจรกรรมมีชายสองคนแต่งชุดล้ำยุคเข้าไปปล้นอะไรบางอย่างในห้องโชกุนตัดมาที่การต่อสู้นักฆ่าหมาป่าเคนชิโร่ต้องเจอกับนักฆ่าหมีชายที่มีร่างสูงใหญ่เหมือนยักษ์คุรุมะที่เห็นร่างศัตรูถึงกับหน้าซีดเลยทีเดียวคุรุมะบอกว่าถึงเคนชิโร่จะบาดเจ็บอยู่แต่ก็เป็นคนที่อันตรายมากๆดังนั้นจะขอสู้แบบไม่ถอดกุญแจมือการต่อสู้เริ่มขึ้นนักฆ่าหมีต่อยเคนชิโร่ปลิวไปอัดกำแพงก่อนจะหยิบดาบและเดินตามไปเคนชิโร่บอกว่าแรงแค่นี้ดูเหมือนจะฆ่าได้แค่ลูกหมีเท่านั้นพอนักฆ่าหมีฟันมาเคนชิโร่ก็เอาโซ่ที่ข้อมือรับดาบพร้อมเอานิ้วจิ้มไปที่หน้าผากนักฆ่าหมีนักฆ่าหมีปล่อยดาบแล้ววิ่งไปหยิบทวนเคนชิโร่เตะดาบไปปักขานักฆ่าหมีต่อด้วยการเตะก้านคอจนชายฆ่าหมีสลบไปเคนชิโร่เองก็หมดแรงสลบไปเช่นกันทางชายสองคนที่โจรกรรมพวกเขาผ่านกับดักเลเซอร์ไปได้และตรวจเช็คคอมพิวเตอร์ภาพที่เห็นคือมีตัวประกันมากมายที่โชกุนจับตัวไว้ทางคุรุมะก็มั่นหน้ามั่นใจไล่คนที่ไม่มีเงินออกไปจากหน้าร้านไม่นานนักเคนชิโร่ก็เรียกคุรุมะว่าไอ้อ้วนเคนชิโร่ต้องการให้ขายเขาไปพร้อมกับครอบครัวนี้รวมถึงตาแก่ด้วยขายแบบยกเซตไปเลยและยังสั่งให้ย้ายที่อยู่ให้ด้วยเพราะที่นี่มันอึดอัดเกินไปคุรุมะไม่มีทางเลือกนอกจากยอมทำตามตาแก่ได้เห็นแบบนั้นก็บอกกับเคนชิโร่ว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเพราะยังไงครอบครัวนี้ก็จะโดนจับขายแยกไปอีกทีเคนชิโร่เป็นคนเห็นแก่ตัวที่เคนชิโร่ไม่ยอมฆ่านักฆ่าหมีก็เพราะนักฆ่าหมีเอาชนะเขาไม่ได้แต่ทางกลับกันถ้านักฆ่าหมีรักษาตัวเสร็จมันก็ฆ่าคนต่อแบบหน้าตาเฉยนั่นแหละความเห็นแก่ตัวของเคนชิโร่อ่อนโยนเกินไปตัดไปที่ชายโจรกรรมตอนนี้ทั้งสองกลับไปรายงานตัวกับหัวหน้าที่มีชื่อว่าจูไกดูเหมือนจูไกต้องการจะโจมตีเมืองเกตโซนซิตี้ระหว่างที่รายงานตัวจูไกจับจิตสังหารหนึ่งในสองคนนั้นได้จูไกบอกให้คนนั้นฆ่าเขาซะไม่รอช้าคนคนนั้นกระโดดเข้ามาทันทีจูไกฆ่าชายคนนั้นทิ้งและเอาศพให้นกของเขากินตัดมาที่เมืองเกตโซนซิตี้กองทัพจูไกมาถึงที่นี่แล้วโชกุนสั่งให้ทหารนำของกินกับทาสสวยๆไปให้จูไกเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสงครามที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นหมดแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกันจูไกสั่งยิงธนูใส่ทหารและทาสที่ออกไป โชกุนสั่งตั้งรับทันที ทางคุรุมะเองก็กำลังพาตัวเคนชิโร่ครอบครัวและตาแกไปที่บ้านของเขา เพราะที่นี่มันไม่ปลอดภัย ตอนนั้นเองที่โมอาขอคุรุมะดื่มน้ำแต่เคนก็ห้ามไว้ เคนได้กลิ่นยาพิษมาจากน้ำนั่น ก่อนที่ทุกคนจะเดินไปดูบ่อน้ำ ภาพที่เห็นคือผู้คนมากมายตายคาบ่อน้ำ จูไกแอบใส่พิษไปที่บ่อน้ำนั่น ตอนนี้โชกุนสั่งให้ทหารออกไปสู้ด้วยความไม่เต็มใจ โชกุนเอาครอบครัวของทหารไว้เป็นตัวประกัน ในมือของเขามีรีโมทที่กดแล้วตัวประกันจะโดนระเบิดตายหมด ทหารเลยต้องจำใจไปสู้ คุรุมะกับลูกน้องของเขาก็ยืนหยัดที่จะสู้ด้วย ดันหรือลูกชายคนกลางของครอบครัวก็จะสู้อีกคน เคนชิโร่ที่ได้ฟังก็ขมขื่นใจ ตกดึกเคนชิโร่เอามืออังไปที่ตะเกียง เพื่อที่ทดสอบจิตของเขา แต่ก็ไม่สำเร็จ และแกเดินมาหาเคนและบอกว่า แผลที่ชินทำไว้กลางหน้าอก มันทำให้ชีพจรเคนปั่นป่วน จิตและพลังเคนก็เลยไม่ฟื้น และแกยังบอกอีกด้วยว่า ยามที่ดาวใต้ปั่นป่วน ดาวเหนือจะปรากฏ และแกรู้ดีว่าเคนคือผู้สืบทอดเพลงหมัดอุดรเทวะ เคนชิโร่ต้องหนีไป สวรรค์ต้องการให้เคนมีชีวิตรอดเพื่อกอบกู้โลกใบนี้ เคนปฏิเสธที่จะหนี ตอนนี้เขาต้องไปฆ่าโชกุนให้ได้ ทุกๆคนจะได้ไม่ต้องสู้ จะได้ไม่มีใครตายเพิ่มอีก แล้วเคนชิโร่ก็ออกเดินไป ที่ปราสาทโชกุน เคนชิโร่สามารถแอบเข้าไปถึงห้องนอนของโชกุนได้ แต่เขาไม่สามารถฆ่าได้เพราะโชกุนรู้และเตรียมแผนรับมือไว้แล้ว เคนชิโร่โดนจับผูกไว้กับรถ แล้วก็โดนลากไปกับพื้น ต่อด้วยจับตรึงกางเขน เพื่อแสดงให้คนอื่นเห็นว่าก่อกบฏแล้วจะเป็นแบบนี้ แต่แกบอกให้ทุกคนรู้ว่าเคนชิโร่ทำแบบนั้นเพื่อทุกคน ผ่านไปสักพัก เคนชิโร่ก็รู้สึกตัว ดันก็ได้เดินมาหาเคนชิโร่ ตอนนี้แม่และน้องสาวโดนโชกุนจับไปแล้ว ดันเลยต้องเข้าสู้สงครามด้วย ดันถอดหมวกออกแล้วพบว่าเธอเป็นผู้หญิงเหมือนน้องสาว ชื่อจริงเธอคือดันเน่ ดันเน่เดินไปหยิบผ้าที่ข้อมือเคนชิโร่และเอามาพันไว้ที่ข้อมือเธอ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่น ผ่านไปไม่นานสงครามก็เริ่มขึ้นตาแกมาหาเคนชิโร่และบอกว่าชินและจูไกเป็นลูกศิษย์ของเขา หลังจากที่ชินรับวิชาไป ชินก็ตัดเอ็นขาตาแกทำให้เขาพิการ จูไกเองก็โดนพวกโชกุนฆ่าลูกเมียเพื่อช่วงชิงอาหารเพียงน้อยนิด นั่นเป็นเหตุผลที่เขาดำดิ่งสู่หนทางล้างแค้น ตอนนั้นเองที่ลูกธนูจำนวนมากพุ่งมาทางเขา คุรุมะและพรรคพวกวิ่งเข้ามาเอาโล่กันไว้ได้ทัน ทุกคนตัดสินใจร่วมมือกับเคนชิโร่ คุรุมะฝากเคนชิโร่ให้เอาของไปให้ลูกชายของเขาที่เป็นตัวประกัน เพื่อแลกกับการที่เขาจะบอกเส้นทางลับในการหลบหนี เส้นทางหลบหนีอยู่ที่บ่อน้ำแห้งใต้ปราสาท และลูกธนูก็ปักมาที่หลังคุรุมะ แต่ไม่ใช่แค่เขาคนเดียว ตาแก่เองก็โดนด้วย ระหว่างนั้นเคนชิโร่ก็นึกถึงตอนที่อาจารย์ริวเคนเดินมาหาเคนชิโร่และบอกว่าเคนชิโร่คือคนที่สืบทอดหมัดอุดรเทวะ ตัวตนจริงๆของหมัดอุดรเทวะคือเทพมรณะ เทพนั่นจะไม่ฆ่าคนด้วยความโกรธของตัวเอง เคนชิโร่เลยเหมาะสมที่สุด เคนชิโร่ในตอนนี้ร้องไห้ออกมา แสงจากสวรรค์ส่งลงมาที่เคนชิโร่ สวรรค์มอบพลังให้เคนชิโร่เพื่อต่อสู้แล้ว เซาเซอร์โทคิราโอ ทุกคนเห็นแสงนี้แล้ว เคนชิโร่พังโซ่ออกมาและมุ่งไปที่การต่อสู้ ทางดันเน่ตอนนี้กำลังแย่เพราะต้องเจอกับนักฆ่าหมีที่แปรพักไปอยู่กับศัตรูแต่ไม่ทันไรพระเอกก็ปรากฏตัวเคนชิโร่มาแล้วเคนชิโร่จัดการนักฆ่าหมีโดยการจิ้มไปที่หน้าผากแค่ครั้งเดียวเท่านั้นบูมตัวแตกแล้วเคนชิโร่ก็เข้าสู่กองทัพเพียงตัวคนเดียวเคนชิโร่สั่งให้จูไกถอยทัพไปไม่งั้นเขาจะฆ่าจูไกเองจูไกก็ไม่สนสั่งฆ่าเคนทันทีลูกธนูจำนวนมากพุ่งไปหาเคนชิโร่เคนชิโร่ใช้ดัชนีสะท้อนกลับแล้วก็จัดการกับด่านหน้าอย่างง่ายดายและถ้าพอก็ตามไปติดๆเวลาผ่านไปตั้งแต่เย็นจนพระอาทิตย์เริ่มตกเคนชิโร่จัดการกองทัพจนหมดสิ้นด้วยตัวคนเดียวทางโชกุนเองก็หยิบรีโมทออกมาเตรียมจะกดปุ่มทำลายตึกตอนนั้นเองที่นักฆ่าชุดล้ำยุคโผล่มาตัดมือโชกุนโชกุนโดนเค้นเอารหัสแล้วก็โดนฆ่าทิ้งทหารโชกุนที่ทรยศก็โดนฆ่าเช่นกันนักฆ่านำรีโมทผูกไว้กับขานกของจูไกเพื่อนำไปให้จูไกทางจูไกตอนนี้กำลังเตรียมต่อสู้กับเคนชิโร่ทั้งสองเข้าแลกหมัดกันแต่เป็นเคนชิโร่เองที่ได้แผลถลอกกลับมาและทำให้เคนชิโร่นึกถึงชินขึ้นมาทั้งสองเข้าปะทะกันอีกครั้งรอบนี้เคนชิโร่ก็ได้แผลถลอกมาอีกครั้งต่อไปจะเป็นการโจมตีตัดสินทั้งสองใช้ทุกอย่างที่มีเข้าแลกเคนชิโร่ล้มลงด้วยอาการบาดเจ็บไม่นานจูไกก็ได้กระอักเลือดเพราะโดนเคนชิโร่ใช้เพลงหมัดโจมตีก่อนตายจูไกมอบรีโมทให้เคนชิโร่จูไกบอกว่าเขาไม่ได้กลิ่นอายความชั่วจากเคนชิโร่เลยตัวเคนชิโร่เองทำให้จูไกนึกถึงตอนที่โลกยังไม่ล่มสลายจูไกเลยฝากโลกไว้กับเคนชิโร่และจูไกก็สิ้นใจตายไปทุกคนเข้าแสดงความดีใจกับเคนชิโร่รวมถึงดันเน่ด้วยก่อนที่ทุกคนจะวิ่งเข้าไปหาครอบครัวในเมืองแต่แทนที่เป็นเรื่องดีทางโชกุนยังไม่ตายเขาลุกขึ้นมาแล้วกดปุ่มลับที่ซ่อนไว้อีกอันเมืองทั้งเมืองก็ได้ระเบิดทับคนข้างในตายหมดเคนชิโร่เดินเข้าไปในเมืองเคนชิโร่พบกับตาแกที่กำลังสิ้นใจแต่แกบอกว่านี่เป็นชะตากรรมของเคนชิโร่ที่ต้องแบกรับความเจ็บปวดเคนชิโร่หยิบตลับภาพที่คุโรมะฝากไว้ขึ้นมาดูก่อนจะตะโกนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับฤทธิ์หมัดดาวเหนือตำนานเคนชิโร่สำหรับภาคนี้จะเป็นภาคก่อน Fist of the North Star หมัดดาวเหนือถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊าย